โอ้โห ดอกสวยๆอีกแล้วครับผม นี่คือดอกของหางนกยูงฝรั่งฮะ ดอกออกโทนสีเหลืองส้มสวยๆฮะ ก็เป็นช่วงฤดูกาลที่เขาจะออกดอกฮะหน้าแล้ง ธรรมชาติสวยๆ เห็นไหม มีนกมาหา อาหารกินนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็ก ยามเย็นๆพาชมดอกไม้สวยๆนะชื่อว่าต้นหางนกยูงฝรั่งนะ ก็เป็น ต้นที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะ สูงประมาณสัก เกือบสิบเมตร ต้นเขาจะไม่ได้สูงชะลูดขึ้นข้างบนนะเขาจะแผ่ กิ่งก้านออกด้านข้างสวยงามนะนี่ เป็นไงฮะสวยงามฮะดอกสีส้มๆนะ สวยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่า วันนี้น้าเล็กก็พาเลาะชม ไม้ในสวนของเรานะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ออกดอกให้ชมทุกปีเลยนะคือต้นหางนกยูงต้นนี้นะ เป็นหางนกยูงฝรั่งนะ ดอกเขาจะออกโทนสี เหลืองส้มนะ บางต้นก็จะออกเป็นส้มแดงนะ แต่ตัวนี้จะเด่นออกในทางสีออก ส้มสเปรดนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามฮะ เนี่ย ก็อยู่ในโซนของ ที่ คนมาออกกำลังกายกันฮะเนี่ยเดินทางเดินทางวิ่ง บรรยากาศแบบนี้ถือว่าสุดยอดเลยฮะที่นี่ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าเพาะพันธุ์กันได้ง่ายนะ เนี่ยเห็นฝักเขาให้ฝักสีดำนะ ก็สามารถที่จะเอาเมล็ดไป เพาะได้นะ หรือบางทีต้นกล้าร่วงหล่นตามพื้นเนี่ยก็มีฮะ สามารถที่จะถอนเอาไปปลูกไปชำได้เลย สวยงามจริงฮะ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่มันไม่ ไม่สูงขึ้นข้างบนมากมายนะก็แผ่กิ่งก้านสาขาออกด้านข้างนะ ให้ร่มเงาสวยงามนะฮะ นี่ฮะแผ่ออกด้านข้าง ทั้งสามสี่ฝั่งเลยฮะนะ เรามาชมพุ่มดอกใกล้ๆฮะ สีแบบ ออกส้มๆเหลืองๆนะสวยงามมากๆฮะ ยามเย็นก็มีนกบินผ่านกลับรังฮะ บรรยากาศที่นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆฮะ เนี่ยดูทั้งต้นก็จะ สวยงามมากๆเลยนะดอกดกพลูจริงๆ นี่แหละก็เป็นไม้ที่ มีดอกให้ชมทุกปีฮะต้นนี้ นะ ออกดอกกันปีละครั้งในช่วงของหน้าแล้ง เราจะเห็นทุกปีเพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ที่นี่นานๆก็จะ เห็นอะไรเก็บบรรยากาศนะให้ชมตลอดนะ ย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้ฮะนะ แต่ละปีก็จะสวยแตกต่างกันออกไป อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ